คิดมานานแล้วไม่ไม่รู้จะเอานกเข้าบ้านยังไง เพราะว่ามันมีนกตัวหนึ่งครับที่เป็นนกแบบ special มากๆนี่แหละเขาบอก เอาเงินฟาดหัว เอาเงินฟาดหัวเนี่ยเรียกว่าน้องโชคลาภน้องมั่งมีน้องสีสุขเฮงเฮงปังปังณ อยุธยาใครเลี้ยงแล้วจะเฮงจะปังจะโชคจะหมานร่ำรวยเงินทองเออผัวหลงผัวรัก
อ๋อ เออเอาแล้วออสเตรเลียเขามีตรุษจีนด้วยเหรอ
มีออสเตรเลียก็จะมีตรุษจีนของออสเตรเลีย สวัสดีครับมาพบกับผมเงินครับใน ME AND PARROTS ครับวันนี้จะมีเป็น เป็นเป็นโปรเจกต์พิเศษนะเป็นจะเรียกว่าอะไรวะคิดมานานแล้วไม่ไม่รู้จะเอานกเข้าบ้านยังไงเพราะว่ามันมีนกตัวหนึ่งครับที่เป็นนกแบบ special มากๆ
ตัวนี้จะเป็นตัวแบบสุดพิเศษเลยชื่อว่าแกงแกงนะครับแกงแกงเป็นนกกระตั้วที่แบบหน้าแดงๆหัวแดงๆอะนะ
คราวนี้ผมก็วางแผนมานานแล้วแหละลูกนกตัวนี้มันเข้าบ้านมาสักพักหนึ่งละแต่เมียยังไม่เห็นเพราะฉะนั้นผมก็คิดแล้วแหละว่าจะเซอร์ไพรส์เขาเนี่ยตอนช่วงวันตรุษจีนพอดีพร้อมกับให้ซองแดงอั่งเปาเนี่ยซองแดงอั่งเปาเตรียมมาละ ในนี้จะเป็นซองแดงที่แบบ หนักหน่อยนะหนักหน่อยพร้อมกับอั่งเปาคุณลองคิดดูดิว่า ซองแดงหนึ่งซองแลกกับนกมูลค่าสูงๆนี่ผมว่าคุ้มนะคุ้ม เนี่ยเขาบอก เอาเงินฟาดหัว เอาเงินฟาดหัวเนี่ยถ้าใครจะเอานกเข้าบ้านอ่ะผมบอกเลยหาโอกาสต่างๆที่จะเอานกเข้าบ้านเนี้ยเหมาะสมที่สุดนะเราก็บอกไปเลยว่าเนี่ย
เอามาให้เธอเป็นนกที่แบบนกมงคลเป็นนกสีแดงหัวสีแดงนี่นั่นนี่
เดี๋ยวเราไปดูกันนะไปเจอหน้างานไม่รู้จะเป็นไงยังไม่ได้เตรียม รู้สึกว่าเมียทำงานในบ้าน กำลังทำงานอยู่กำลังทำงานอยู่ ซินเจียอยู่อีสิ่งนี้พวกใช้ โอ้ยทำไมวันนี้จะแบบใส่ชุดแดงแรงฤทธิ์ขนาดนี้ อ่าเงิน เงินอะไรเขาเรียกว่าเงินเฮงเงินปังขอให้มีมีความสุขมากๆกับปีเสือปีนี้เนาะให้พญาเสือทุกคนนะเอออาจจะไม่เยอะมากมายแต่ก็เป็นเงินที่ขวัญถุง
อ๋อขอบคุณค่ะ
นะ ขอบคุณ
โอ้โห เฮงเฮงปังปังนะคะป๊าป๊า
อ่าแล้วแล้วแล้วมีน้อง มาให้อีกตัวหนึ่งน้องตัวนี้เรียกว่าน้องโชคลาภน้องมั่งมีน้องสีสุขเฮงเฮงปังปังณ อยุธยา แล้วเขาบอกว่าตัวนี้ถ้าใครเลี้ยงเนี่ยขึ้นชื่อว่าโชคลาภมีความปังในตัวมีความเฮงในตัวเลี้ยงที่ไหนก็จะประสบความสำเร็จที่นั่น เออประมาณนี้อ่า อันนี้มอบให้มิเลยอ่า
ขอบคุณมากเลยอันนี้ของขวัญตรุษจีนเหรอเนี่ย
เออไม่ไม่ของขวัญตรุษจีนนี่คือซองแดง
ฮะ อ๋อ
เออแต่อันเนี้ยเป็นน้องโชคลาภที่เอามาให้
อ๋อ
นะ
เอาแต่ซองแดงได้ไหมไม่เอาไม่เอาอันนี้ได้ไหม
อันเนี้ยเขาบอกว่าตามตำราจีนตามตำราฮวงจุ้ยของออสเตรเลียใครเลี้ยงแล้วจะเฮงจะปังจะโชคจะหมานร่ำรวยเงินทองเออผัวหลงผัวรัก
เออ อ๋อ เออเอาแล้วออสเตรเลียเขามีตรุษจีนด้วยเหรอ
มีออสเตรเลียก็จะมีตรุษจีนของออสเตรเลีย
เขาเป็นฝรั่งไม่ใช่เหรอ
มีตรุษจีน มีมี มี
ฮะ
เอออันเนี้ยก็ให้เป็นน้องโชคลาภแล้วกันเอออ่า
อ๋อเหรออันนี้อันนี้มาตั้งแต่วันไหนเนี่ย
เอามาให้ในโอกาสพิเศษจะมาวันไหนก็เราไม่ต้องคิดถึงตรงนั้นไง
เออ
เราคิดแต่ว่าน้องโชคลาภก็พอเหมาะสำหรับตรุษจีน
เออ แล้วแล้วเอาไปซ่อนไว้ที่ไหนอ่ะ
ไม่ไม่ได้ซ่อนไว้ไหนเลยก็คือรู้ก็พอว่ามารู้ก็พอว่ามาอ่ะ
อ๋อเหรออ๋อถึงว่าวันนั้นน่ะที่ไปป้อนนกมีเสียงแปลกๆเสียงเสียงไม่เหมือนพวกมาคอกับกระตั้วเลยอ่ะ
เออ แปลกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวจะจับให้แล้วกัน
อ๋อจับออกมาให้ดูแต่อย่าปล่อยนะเดี๋ยวเขาบินไม่ได้ปิดประตู
เออ เออจับออก เออ โชคลาภโชคลาภมานี่มาโชคลาภ
โชคลาภ
อืมนี่ไงนี่ไงเห็นไหม
เอาจับไว้จับไว้โอ
เออเออโชค้ลาภ
จับไว้นะจับไว้นะ
อ่าถ่ายกับแม่โชคลาภเห็นไหมดูดิวืบ
น่ารักจัง นี่ ถ่ายรูปครอบครัว อันนี้นะคะเป็นแผนนำนกเข้าบ้านค่ะของสามี
เฮ้ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเหรอ
อันเนี้ยโชคลาภมั่งมีสีสุขเงินทองไหลมาเทมาณอยุธยา
โอ
นะอันนี้เป็นชื่อ้โชคลาภ
ดูน้องดิบ้องแบวน่ารักเชีย
ก็ยังไงก็ขอให้ดูแลน้องให้ดีฝากไว้ด้วย
อ๋ออันนี้คือค่าอาหารนกใช่ไหมคะตลอดชีวิตนก
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนั้นตั้งใจจะให้เป็นเงินโชคเงินเฮงเงินปังเป็นเงินขวัญถุงในการทำธุรกิจเป็นเงินขวัญถุงในการดูแลใช้จ่ายในบ้านตลอดทั้งปีเลย
<laughs> เอาเหรอ เออ อืม โอ้โหทั้งปีเลยเหรอคะ
นะ
<laughs> อาจจะไม่พอนะเนี่ยคิดว่า
อ่ะดูดิน้องเชื่องมาก
อ่ะอ่ะอ่ะโอ้ยสงสารน้อง
เออถ้าน้องร้องก็แปลว่าน้องร้องเรียกเงินเรียกทรัพย์
เออ อืม
เออเหมือนเรียกสิ่งดีๆเข้ากับบ้านดูดิ
โอ้
ร้องตลอดเลยเห็นไหมร้องตลอดเลย
เห็นไหมตายละเออ
เออไม่ไม่วันตรุษจีนเราจะไม่พูดว่าตาย
เออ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 โอ้ดีดี
ดีละ เออดีไหมดีนะเอออยากได้เงินไหม
ดี
อยากได้ไหม น้องเอาโชคลาภมาให้อยากไหมเดี๋ยวแป๊บนึงอยากได้ไหม
น้องถามน้องหรือถาม
เอออยากได้ไหม
เงินก็อยากได้อยู่แต่ว่าทำไมถึงมีน้องมาด้วยอ่ะน้องเก็บน้องก่อนเก็บน้องก่อน
เออโอเค อ่าเก็บน้องก่อนนะโอเค
เออเออเออโอ้โห
น้องโชคลาภอ่ะ
อันนี้มันเป็น
แป๊บนึงปล่อยเลยปล่อยเลย
เขาเรียกว่าแผนการอันแยบยล
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปดูแลให้ก่อนเนาะเดี๋ยวจะเอาไปดูแลให้น้องโชคลาภอ่าโอเคนะ
อืม เดี๋ยวดูก่อนว่ามีเท่าไหร่
เอ
นับก่อนนับก่อน
อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยว
อ่ะฮะฮะ
เฮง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 ปังปัง
เออเออมีมีมีเคล็ดลับเคล็ดลับเคล็ดลับเรียกนกเพิ่ม
เออ เออปังปังเฮงเฮง อ่าโอเค ไม่ต้องนับหรอกเฮงอยู่แล้วอ่าตัวต่อไปเรียกมั่งมี
อ้าว
เรียกสีสุข เรียกหมาเรียกเฮงเฮงเรียกปังปัง
ไม่ได้ซื้อนกเราซื้อโชคลาภ อันนี้อวยพรทุกคนหน่อยเร็วอวยพรท่านผู้ชมหน่อย
ค่ะตรุษจีนปีนี้ก็ซินเจียอยู่อีซินนี้หัวใช้นะคะก็ขอให้ทุกๆคนค่ะที่เป็นแฟนคลับของ ME AND PARROTS เนาะเฮงๆปังๆรวยๆค่ะแล้วก็มีนกเข้ามาในบ้านเยอะๆนกงอกออกไข่กันเยอะๆทั่วหน้าค่ะ
เย้น้องโชคลาภอ่า
อันนี้เขาเรียกว่าแผนการอันแยบยลแบบมัดมือชกค่ะที่แบบเราอาจจะปฏิเสธไม่ได้
ไม่ไม่ใช่
อ๋อ
อันนี้ตั้งใจซื้อมาให้เป็นนกโชคลาภอ่ะใช้คำว่านกโชคลาภ
นกโชคลาภเนี่ยค่ะคือตั้งใจมากเลยเพราะว่านกสีแดงแล้วก็วันนี้ใส่เสื้อสีแดงเห็นไหมเห็นถึงความตั้งใจของสามีที่อยากจะให้เนาะภรรยามีความสุขในวันตรุษจีน
โอเคซินจีอยู่อีซีนิ้วหัวชัยครับขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับ
เหรอ ค่ะ